หนังสือพระนางจามเทวีราชราชนารีสองนครนะครับ จากลวปุระสู่หริปุญชยะโดยดร.เพ็ญสุภาสุขตะ ความหนา สองร้อยแปดสิบแปด หน้าปกอ่อน นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หนังสือสภาพดีนะครับ มี ตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็สภาพดี เป็น งานวิชาการรวบรวม ล่าสุดนะครับผมของอาจารย์เพ็ญสุภาสุขตะนะครับ <coughs> อันนี้เป็นลายเซ็นของอาจารย์นะครับผมจัดทำโดย สภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะครับผม อาจารย์สุภาลงพื้นที่หาข้อมูลนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสารบัญนะครับ รูปจะมีทั้งรูปสีแล้วก็รูปขาวดำนะครับ อันนี้เป็น เหรียญเงินจารึกที่มีคำว่าละวาปุระนะครับผม ละวาปุระก็คือเมืองละโวนะครับ เมืองลพบุรีเก่านะครับ ภาพขาวดำนะครับ แล้วก็จะมีภาพสีแทรกด้วยนะครับ <coughs> พวกนี้จะเป็นเส้นทางการเสด็จของพระนางจามเทวีนะครับผม